วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลา ห้าโมงเย็น สามสิบ นาที ห้าโมงครึ่งนะครับ ตัวนั้นมีนมห้อยน่าจะมีลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับ เราจะเอาเศษพวกนี้ล่อหมาตัวอื่นก่อน แล้วก็เอาตัวนั้นให้หมา อ่ะ เรียบร้อยตัวแม่ได้กินแล้วนะครับ ตัวแม่มีนมเนาะ เดี๋ยวให้กินอีกหน่อยนึง คิดว่าต้องเป็นอาหารชุดแล้วนะครับ อ่ะ เอาตัวนี้ไปล่อ แล้วเอาอันนั้นให้ โอ้ย ตัวนี้ผอมเลย ไอตัวขาวผอมจะไม่มีกินแล้วครับ จัดการตัวขาวก่อนครับ เราจะหยิบเข้ามานะครับ เอาละตัวขาวได้กินแล้วครับ โอเค ผ่าน เยี่ยม กินไปไวหนู อ่า นี่ตัวหลอก อันนี้จะเป็นตัวหลอก ไม่งั้นมันตายนะครับ ถ้าไม่ให้กินน้องจะตายทันทีนะครับ เรียบร้อย ไวมาก เรียบร้อย อ้าว กระดาษ กินไหม กระดาษมันก็เป็นไม้เนาะ กินได้อยู่แล้วธรรมชาตินะครับ ปวกก็กินกระดาษเนาะ เอาไว้เป็นตัวล่อ เรียบร้อยครับ อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่รอด พยายามเอาน้ำตาลให้น้อง โอ้ย น้องตายแน่นอน ถ้าไม่ได้กินนี่หนู หนูตายแน่ๆลูก จัดไปลูก มีตัวผอมอยู่ข้างบนอีกตัว ให้ตรงนี้ เยี่ยม เยี่ยม เหมือนเดิมเราจะวางตัวหลอกนะครับ สิ่งที่ผมจะวางคือ ผมจะเอาตัวหลอกวางตรงกลาง วางตรงกลางเสร็จแล้วผมจะเอาไปให้อีตัวแม่ตัวนี้ นี่ วางแล้วก็ตัวนี้ เรียบร้อย ทัน เรียบร้อย ทัน โอ้ หวัดดีพี่เบิ้ม นายใหญ่ หวัดดีครับ อ่ะ พี่เบิ้ม นายใหญ่ งำ <laughs> โอ้โห หนูกินละ โอ้ย หนูก็มีนมลูก หนูก็มีนมนี่ ตัวนี้ก็มีนม ตัวนั้นก็มีนม โอเค พอกินได้นะ โอเคนะ พอนะลูกพอนะ โอ้ยวันหลังต้องจัดชุดใหญ่ให้หนูเนี่ย เอาอาหารสวยๆเลยเนาะ ข้างหลังจัดชุดใหญ่ให้หนูเลยเนาะ ตัวนี้ผอมมาก ต้องมาบำรุงนะครับ เจอน้องเพิ่มอีกหนึ่งตัว ถ้าไม่ได้กินตายแน่นอน รับประกันได้ ไอ้เจ้าตัวนี้ตายแน่นอน อ่า มันได้กินไปละ ตอนนี้มันก็จะมีน้ำตาลนะครับ ทำให้น้องเนี่ยสดชื่นเนาะ อันนี้อ้วน กินไว กินไว แต่ตัวเนี้ยกินไม่ค่อยทันเขา เป็นเลื้อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวแม่ต้องบำรุง ตัวนี้ผอมแห้งบำรุง ตัวแม่สองตัวบำรุง ตัวผู้ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ